สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมมาชิม home cafe น่ารักน่ารักนะคะ อยู่ที่ย่านสุทธิสารห้วยขวางหรือจันหุ่นบำเพ็ญนั่นเองนะคะ ชื่อร้านตาบ้อง คอฟฟี่ แอนด์ เจลาโต้นะคะ จุดเด่นของร้านนะคะก็คือตัวกาแฟนะคะ เป็นกาแฟจากดอยขุนน้ำนางนอนค่ะ มีรสชาติเข้มเลยค่ะ ซึ่งทางร้านนะคะก็จะมีเครื่องดื่มหลากหลายเมนูมากนะคะ ที่อยากให้มาลองค่ะ แล้วก็ลองแล้วก็ดีจริงๆซะด้วย นอกจากเครื่องดื่มแล้วนะคะ ก็จะมีอาหารว่างอาหารแล้วก็ขนมด้วยค่ะ
โซดาจะได้ให้ความสดชื่นแล้วก็ซ่านะครับ แล้วก็จะ top ด้วยช็อตเอสเปรสโซ่ตัวนี้ก็จะให้ความสดชื่นแล้วก็หวานแล้วก็กินง่ายแล้วมันจะหอมความเป็นยูสุด้วย
เมนู signature คือเมนูนี้เลยค่ะ ห้ามพลาดนะคะ กาแฟใส่ฮันนี่ยูสุโซดาค่ะ
เป็นตัวไซรัปมิ้นท์แล้วก็ น้ำแล้วก็จอน top ด้วยเอสเปรสโซ่ช็อตเอสเปรสโซ่นะครับตัวนี้จะให้ความสดชื่น แล้วก็จะมีส่วนผสม
ชากุหลาบ
โกโก้ปลายช้อนนิดหน่อยเพื่อให้ดึงสีเขาออกมา แต่เรามาเทเป็นลาเต้อาร์ตก็
ถ้ามาที่ร้านอยากรู้เรื่องกาแฟของร้านก็ถามน้องไข่คนเมื่อกี้ได้เลยนะคะ เมนูนี้ love มากเลยค่ะ ฮันนี่ยูสุโซดาค่ะ โดยกาแฟที่ร้านก็เริ่มต้นราคาเบาๆนะคะ แก้วละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเมนูอาหารกันต่อเลยค่ะ หลังจากได้ชิมอาหารแล้วนะคะ รู้สึกว่าดีเกินคาดมากๆสำหรับร้านนี้นะคะ เป็นร้าน home cafe เมนูสไตล์ homemade ซึ่งเมนูอินเตอร์เขาก็ทำได้ดีนะคะ แล้วก็เชฟก็มาโชว์เมนูโบโลเนสอันนี้นะคะ ซึ่งเป็นธีมวาเลนไทน์ให้ดูด้วยนะคะ เชฟชื่อคุณบุ๊กนะคะ เป็นหนุ่มหน้าใสๆเกาหลีนะคะ สาวๆมาชิมมาชมกันได้นะคะ นอกจากเมนูอาหารจานหลักนะคะ อาหารว่างอย่างขนมปังกระเทียมก็ขายดีนะคะ แล้วก็ยังมีเมนูเบเกอรี่ เมนูเค้กอื่นๆอีกหลายเมนู ซึ่งชิมแล้วโอเคมากๆเลยค่ะ ก็อย่าลืมมาลองกันนะคะ ที่ร้านตาบ้อง คอฟฟี่ แอนด์ เจลาโต้ค่ะ